อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันฉันจะสู้ พลาดพลั้งเป็นดังครู ฉันจะสู้แล้วฉันจะรวยที่ YouTube สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Sawittha Roth บายเจมันพี่น้องจ๋าสาวงามเมืองอุดรธานีคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะเว้าก็เว้าเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีความโชคดีในทุกๆวันพี่น้องจ๋ามื้อนี้โชคดีหลายเติบพี่น้องจ๋าสิเว้าสู่ฟังเนาะก็บ่อยากอันบ่อยากเว้าสู่หมู่ฟังแต่ว่าอยากเว้าค่ะพี่น้อง <laughs> มันหมายความว่ายังไงวะเนี่ยอ่าเพียงคือวางซั่นเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่อยู่นำกันกับพ่อใหญ่มาบ่เคยขอเลาอยู่เทื่อพี่น้องบ่เคยขอเลานะคะมีแต่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็จะถามเฮาแล้วเฮาก็จะบอกว่า เออ ดีจั่งซี้จั่งซั้นจั่งซี้เฮาสิว่าจั่งซั้นพี่น้องคือกันค่ะพี่น้องเรื่องเงินเรื่องคำคือกันอ่าเงินคำกำแก้วนี่สิบอกเลาสิบอกเลาตั้งแต่คบเลยค่ะพี่น้องว่าว่าคือเฮาเฮามีลูกต้องต้องดูแลแต่ละเดือนข้อยสิใช้ประมาณเท่านี้เท่านี้เด้อเลาว่าจั่งซี้บอกเลานะคะเลาก็ให้มาคุเดือนพี่น้องจ๋ามื้อนี้จริงๆแล้วเฮาเฮาก็รู้อยู่เนาะค่ะเนาะว่าเลาก็บ่แม่นคนร่ำคนรวยพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็เฮาก็เคยผ่านประสบการณ์ของการมีสามีมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะมันมันมันแตกต่างกันหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องหลายอีหลีพี่น้องจ๋านะคะถึงเอ่อถึงจะบ่ถือถึงจะบ่แม่นว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นสิบล้านสิบสองล้านหรือว่าซาวล้านคือหมู่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮากินเฮากินแบบน้ำเซาะทรายไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ๋าอ่าเมื่อเช้าโชคดีโชคดีอย่างหนึ่งเนาะอ่าอ้ายโทรมาแต่เมืองไทยอ้ายเลาลำบากค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าสมัยแต่กี้เจ้าของน่ะอ่าก็ลำบากอ้ายไปเฮ็ดงานต่างประเทศเฮาก็บอกอ้ายอ้ายก็ส่งให้ใช้ตลอดเทื่อละหมื่นสองหมื่นนะคะบัดทีนี้พอดีมื้อเช้าอ้ายเลยโทรมาโทรมาก็ประมาณตีห้าเฮานี่แหละพี่น้องอยู่เมืองไทยก็ประมาณอ่าอยู่เมืองไทยสี่สี่โมงเช้าพี่น้องเลาโทรมาเนาะเลาก็เลยโทรมาอีหลาว่าซั่นอ้ายลำบากนี่ว่าซั่นอันเงินคำกำแก้วอ้ายหามาอ้ายหามามันก็ร่อยหรอหมดแล้วว่าซั่นเลาว่าเฮาก็คุยกันโดนเติบพี่เนาะเพราะว่าโทรศัพท์เอาเอาวางไว้หัวเตียงพี่น้องยามมื้อเช้าเลาเลยถามผู้ใดโทรมาแต่เช้าแท้ที่รักว่าซั่นเลาว่าก็เลยเว้าสู่เลาฟังว่าอ้ายโทรมาเขาโทรมาหยังล่ะว่าซั่นก็ก็เลยเว้าสู่เลาฟังอีกพี่น้องว่าอ้ายเลาลำบากซั้นดอกเพราะว่าเลารู้จักอ้ายคนนี้อยู่นะคะอ้ายลำบากซั้นดอกอันแต่กี้น่ะข้อยบ่มีเงินข้อยก็ขอนำเขาซั้นดอกอ้ายข้อยก็ให้ข้อยตลอดเลยว่าจั่งซี้ อันเจ้า เจ้าเอาน้ำเจ้านำอ้ายเจ้ามาหลายปานใดก็เลยเราเลยถาม ก็เลยบอกว่า โอ้ยก็หลายเติบแล้วซั่นดอกพอในชีวิตนี้ในชีวิตนี้เฮาก็ถือว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าเท่าใดว่าซั่น ก็เลยว่า เจ็ดหมื่น เลยว่าจั่งซี้พี่น้อง เราก็เลย เราก็เลยจัดการให้พี่น้องจ้ะอันนี้ก็เป็นหยังบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณสามีเด้อ ใส่หนี้ให้นะคะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยบอกพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ฮู้อยู่ว่าเราเราก็บ่แม่นคนร่ำคนรวยอีหยังพี่น้องก็เราก็กินแต่เงินเดือนเกษียณเราธรรมดานะคะ เราก็เลยให้ บัดทีนี้ อันยามมื้อแลงมาบัดทีนี้ยามมื้อแลงมาเพิ่นก็ให้เมียอีกพี่น้องจ๋าเพิ่นเพิ่นเพิ่นสั่งออนไลน์ไว้นี่พี่น้องจ๋า เขามาส่งมื้อนี้พอดีนะคะ อัน เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องก็บ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้องหม้อ หม้ออบคือจั่งหม้ออบอยู่บ้านเฮาพี่น้องจ๋า หม้ออบคือจั่งอยู่หม้ออบบ้านเฮาพี่น้องเนี่ย เนี่ย เพราะว่า อัน เราเสิร์ชเบิ่งอันหม้อหม้ออบไร้น้ำมันแล้วว่ามันน้อยโพด มันอบไก่เป็นตัวบ่ได้พี่น้องคันสิใช้เครื่องอบใหญ่ของเขานี่ อันมันทำความสะอาดยากมันกว้างโพดเพิ่นก็เลยซื้อให้ใหม่พี่น้องอันนี้ก็เป็นอย่างบุญนะพี่น้องเนาะ มื้อแลงสิย่อดมอยู่ดอกเอ้า <laughs> สวิตาเธอพูดอะไรไปนี่ <laughs> เออย่อดมก็ย่อดมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาดมอยู่ดอกเพราะช่วงนี้อาบน้ำคู่มืออยู่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ร้อนอาบน้ำคู่มืออยู่ ตั้งแต่นอนแช่สามชั่วโมงพี่น้องแฟนแฟนติดอ่างพี่น้องจ้ะ ติดอ่างสามชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะ นอนแช่น้ำอยู่หั่นพี่น้องเจ้าของว่านอนแช่ชั่วโมงหนึ่งเจ้าของก็ถือว่าถือว่านานแล้วนะเล่านี่บัด สามชั่วโมงเลยติดอ่างเลยพี่น้องจ้ะก็เป็นแต่ยอดดมอยู่เด้เนาะเนาะเพราะว่าอาบน้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขนาดหนาวนี่โอ้ยพี่น้องบ่ว่าผู้ใดพี่น้องเอ้ย เนาะ เอา กะซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้ะ กะ เว้าไปนำกินไปนำเนาะพี่น้องพี่น้องเคยกินบ่นี่ อาหารพี่น้อง อาหารเลิศรสของข่อยเด้นี่พี่น้องเอ้ย ทอดข้าวพี่น้องทอดข้าวแห้ง เพราะว่าเฮาอั่นเฮานึ่งข้าวแล้วเฮากินบ่หมดจังซี้นะก็เลยตากตากแห้งมาถ้าทอดกิน เป็นจั่งซั้น เป็นยังบุญอยู่อีหลีพี่น้อง บ่ว่าผัวไทยบ่ว่าผัวฝรั่ง ผัวไทยเลาก็เป็นคนดีพี่น้องคะแต่ว่าเพียงแต่เฮาอั่นบ่เข้าใจกัน คือว่าเนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญร่วมกันมาส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ได้เลาก็ดีอยู่พ่อใหญ่ ก็ดีอยู่พี่น้องคันเลามีหลายเลาก็สิให้หลายแหล้วเนาะ เอาส่ำนี้แหละพี่น้องค่อยกินแบบน้ำซ้อทรายไปเนาะพี่น้องเนาะกินแบบบ่หมด คือกันกับเฮาอั่น อ่า มีน้ำมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใน YouTube เฮานี่แหละพี่น้องจ๋ากินไปเรื่อยๆกินไม่หมด จะบ่ฮอดลูกฮอดเต้าเฮาล่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ พยายามเด้อพี่น้องเด้อพยายามเฮ็ดให้มันสำเร็จ ถ้าเกิดสำเร็จแล้วเฮาเฮามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้กินมีมีบ่อบาดาลได้เปิดกินเปิดใช้ตลอดตลอดชีวิตเฮาพี่น้องจ๋า ฮอดลูกเฮาก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าเฮาตายไปละอ่ารหัสอิหยังของเฮาถ้าเกิดว่าเฮาบ่เฮ็ดเฮ็ดเสียเฮ็ดหยังมันก็ลูกเฮาก็ใช้ได้คือเก่าพี่น้อง เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้องจ๋า พยายามเฮ็ดมันผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดก็คือจั่งบอกคลิปก่อนนั่นล่ะ เฮ็ดแบบคนปวดขี้ คันคนเฮาปวดขี้เฮ็ดจั่งใดมันก็ต้องไปเดะพี่น้องต้องไปต้องไปหาหม้องให้ได้เดะพี่น้อง ถูกบ่ถูกคะ อย่าเฮ็ดพอกำกายอย่าเฮ็ดพอกระเทิน เอาถามแหน่ต้นไม้อะไรที่ใหญ่ ใหญ่ที่สุด หลายคนก็คงตอบว่าต้นโพธิ์ต้นนั่นต้นนี่นะพี่น้อง บอกให้นะเพื่อนๆค่ะต้นไม้ที่ปลูกก่อนและมีการบำรุงรักษา บำรุงรักษาค่ะพี่น้องจ้ะ บ่แม่นปลูกซื่อๆเด้ปลูกก่อนซื่อๆแล้วบ่บ่บำรุงรักษาก็บ่ใหญ่พี่น้องค่ะ เนาะ ต้นไม้ที่ปลูกก่อนและมีการบำรุงรักษาสำหรับตัว Sawittha Roth เองคืออยากอยากตอบว่าต้น YouTube ค่ะพี่น้อง ต้น YouTube ค่ะ ต้น YouTube จะเติบโตจะใหญ่ไปเรื่อยๆ และจะออกหมากออกผลให้เราได้กินตลอด น้ำเซาะทราย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่ดีเยี่ยมเลยพี่น้องจ้ะ บ่มีหม่องใดให้โอกาสเฮาเด้อพี่น้องเด้อ YouTube เท่านั้นที่ให้โอกาสเรา กฎเขาก็บ่ได้ว่าจะจะนั่นนะคะจะจะจะยากเกินไปเพียงแต่ว่าคนส่วนมากจะคิดว่ามันยาก มันก็เลยยากค่ะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่ามาเปลี่ยนความคิดแบบว่ามันง่ายเฮ็ดได้ ฉันเฮ็ดได้ฉันสำเร็จมันก็สิจะเฮ็ดได้เฮ็ดเฮ็ดได้เฮ็ดสำเร็จค่ะพี่น้องจ้ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่ามันยาก ทุกสิ่งทุกอย่างบอกว่าง่ายไว้ก่อน เฮ็ดแบบคือคนหนีตายพี่น้อง อันปวดขี้กับหนีตายคล้ายๆอันเดียวกันเลยพี่น้อง เห็นบ่เวลาตำรวจมาไล่คนโจรไล่โจร ไล่โจรนะว่าไล่พวกเล่นไพ่ไฮโลพี่น้อง เป็นหยัง จากคนปวดขาอยู่ผู้เฒ่าปวดขาอยู่น่ะเล่นไพ่เล่นไฮโลน่ะ ตำรวจมาแล่นหาเลยพี่น้อง หัวสูงปานใดก็ยังโดดข้ามเลยพี่น้องจ้ะเพราะว่าคนเฮามันหนีตายไงแม่นบ่แม่นคะ เพราะฉะนั้นทำแบบคนปวดขี้ทำแบบคนหนีตายแล้วเราจะสำเร็จนะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับสวิถาด้วยนะคะ กดแชร์ได้นะคะถ้าถ้าคิดว่ามีประโยชน์ กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการเฮ็ดหยังไก่เฮ็ดเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ไม่มีคำว่าสายหากว่าเรายังได้เริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากว่าเรายังค้นหา ไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่งหากว่าเรายังพึ่งพา ไม่มีคำว่าช้าหากว่าเรา ลงมือทำสำเร็จแน่นอนสวัสดีค่ะ Cheers.